สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ ซึ่งวันนี้เจนก็มีตำแหน่งงาน เป็นตำแหน่งงานคนสวน รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็มีสวัสดิการดีๆมาฝากกัน ใครที่กำลังมองหางานทำอยู่ หรือว่าตอนนี้กำลังว่างงานอยู่ ก็อย่าลืมเข้ามากดติดตาม จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้นะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนได้นำตำแหน่งของทางบริษัท สปอร์ตไทย บาวาเรียนะคะ คอมพานีจำกัดนะคะ อยู่ที่เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครค่ะ ประกาศรับสมัครคนสวน รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับเพียงหนึ่งอัตราเท่านั้นนะคะ ซึ่งหน้าที่หลักๆของคนสวนก็มีหน้าที่ดูแลรดน้ำต้นไม้ ตัดแต่งต้นไม้พุ่ม ตัดหญ้านะคะ ให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ไม่รกรุงรังค่ะ ใส่ปุ๋ยบำรุงตามสมควร มีการเก็บกวาดใบไม้ขยะตามสวนนะคะ แล้วก็พรวนดินรอบโคนต้นไม้ ใส่ยาฆ่าแมลงหรือว่าปุ๋ยต่างๆนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ก็เน้นว่าเป็นเพศชายค่ะ วุฒิการศึกษาก็ใช้ระดับมสามขึ้นไป สามารถทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ได้ มีใจรักการปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้นะคะ แล้วก็ถ้ามีประสบการณ์มาก่อนจะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีประกันสังคมให้ ประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิต มีสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลสุขภาพนะคะ มีโบนัสประจำปี ท่องเที่ยวประจำปี มีงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี มีการปรับเงินเดือนประจำปีให้ มีเบี้ยเลี้ยงกรณีไปปฏิบัติงานนอกสถานที่นะคะ แล้วก็มีอาจจะมีค่าน้ำมันหรือว่าค่ารถให้นะคะ ไปเมื่อออกนอกสถานที่ค่ะ ส่วน ใครที่สนใจอยากสมัครในตำแหน่งนี้นะคะ วิธีการสมัครมีอยู่ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ หรือจะเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทก็ได้ค่ะ ซึ่งบริษัทแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ที่เลขที่ สองศูนย์สามสี่ทับเจ็ดเก้า ชั้น สิบเจ็ด นะคะ อาคาร อีตันไทย ทาวเวอร์นะคะ อยู่ที่ถนน เพชรบุรีตัดใหม่ แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร สำหรับใครไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง สามารถสมัครผ่านทางอีเมลนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ สะดวกช่องทางไหนก็ลองไปสมัครกันดูค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการให้เจนหางานประเภทไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันที สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม หากมีตำแหน่งงานดีๆ เจนก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ